วัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาอยู่กับ PU Channel นะคะ วันนี้นะคะทุกคนตอนวันนี้ <laughs> เรียกว่าตอนนี้แล้วก็เดี๋ยวนี้แล้วก็เรียกว่าอากาศช่วงนี้นะคะ ทุกคนที่จังหวัดนครพนมนะคะ เริ่มแบบว่าอากาศหนาวมาก พูดจริงๆเลยทุกคนยิ่งเป็นช่วงเช้านะคะ มันจะอยู่ที่ประมาณ สิบสี่ องศา สิบห้า องศาแล้วคือถ้าถามว่ามันแค่นี้หนาวเลยเหรอโอ้ทุกคนถ้าสำหรับคนที่แบบว่าไม่ชอบอากาศหนาวเนี่ยปูบอกได้เลยนะว่ามันหนาวมากๆทุกคนปูเนี่ยมือแข็งแบบ แข็งแบบขนาดจะพิมพ์ข้อความหรือว่าทำอะไรอะทุกคนมือมันแข็งมันมันมันทำอะไรไม่ค่อยได้อะ <laughs> แล้วรู้สึกว่าหน้ามันจะตึงแขนแบบมันจะแตกอะไรอย่างเงี้ยทั้งที่เราทาครีมทาอะไรแล้วนะแต่แบบด้วยความที่มันมีลมและอากาศมันตีแบบปวนอะไรไม่รู้หลายๆอย่างอะทุกคนคือและตอนนี้นะล่าสุดเลยนะจ๊ะ สิบแปด องศาจ้ะบ้านหนองขวางนะคะแต่ถ้าสมมติว่าอยู่ที่แบบอำเภอเมืองนครพนมมาทุกคนเท่าที่ปูดูนะน่าจะประมาณสิบหกองศาคือแบบทุกคนมันหนาวมากๆเลยคิดเมนูออกเลยนะคะว่ารายการคุณแม่เข้าครัวกลับมาอีกแล้วหรือเปล่าน่าจะใช่นะ <laughs> เราก็เลยคิดว่าเราจะมาทำรายการคุณแม่เข้าครัว ep สองค่ะ ทุกคนรอดูนะคะว่าปูกับแม่จะมาทำอาหารอะไรนะคะเดี๋ยวตอนนี้ขอไปเตรียมของก่อนนะคะบ๊ายบาย อาหารโต้ลมหนาวอะเนาะทุกคนมันก็คงไม่มีอะไรนอกจากว่าข้าวจี่แล้วก็ปิ้งบักสาลีก็คือปิ้งข้าวโพดนั่นเองทุกคนงั้นไปรอดูกันเลยว่าจะเป็นยังไงบ้าง ทุกคนดูชุด <laughs> เสื้อก็คือแบบว่าพร้อมออกรบ <laughs> มันหนาว นี่แล้วแม่ก็ดังไฟเสร็จแล้ว ตอนนี้คุณแม่กำลังอาบน้ำอยู่นะคะทุกคนโอเคค่ะงั้นเราไปตีไข่กัน สรุปทุกคน ไม่ได้ทำข้าวจี่จ้ะข้าวหมด <laughs> โอเคไม่เป็นไรเราก็ไปปิ้งมักสลีก็ได้เนาะโอ้ มาคุยกับหาฟ้ากัน หาฟ้าหาฟ้าอยากกินปิ้งมักสลีไหม เอา หมาเมินหมาไม่ตอบ
เย็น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 
โอ้ยนี่ทุกคนนี่ก็คือหมักสลี เออ มาทุกคนมาเอาหมักสลีกัน นี่หมักสลีที่เราเตรียมมาอยู่ในถุงนี้ โอ้ย แบบนี้ก็มี เป็นตะย่านให้ เราต้องหาหน่วยที่มันงามๆนะคะทุกคน งามๆเหมือนน้องกระปูแบบนี้เหรอ อันนี้เรียกว่างามไหมไม่รู้เอาโลด เว้ยมันบอกงามแหละดิ มันบอกงามเด้เธอ
น้ำฉันนาทานาอยู่
แม่ไปทาหน้าแป้งขาว นี่ทุกคนสวยของจริงอันเนี้ยโอ้โห
เบ้อ
บอกเลยว่าหมักสลีปิ้งก็คือกับอากาศที่แบบว่าโต้ลมหนาวก็คือ number one จ้ามันอร่อยมากๆทุกคนจริงนี่คือพูดจริงๆนะ
ท่านผู้ชมเยอะกับมาเด้อ
มาเด้อทุกคนใครอยากกินน่ะนี่
มักสลีปิ้ง
อ่ะหมดแล้ว นี่ทุกคนทั้งหมดนี่มีทั้งหมดเจ็ดหน่วย ไป อันนี้คืองามแท้
บอก บอกแล้วว่าเวลาไว้บ่งามก็กินแล้ว
ไม่เป็นไรทุกคนเราแบบเรียวๆเลยนะคะเราจะไม่มีการเฟก <laughs> เฮ้ย คุณแม่คือรุนแรง
เอามา มาปิ้ง
มาทุกคนเดี๋ยวขอตั้งกล้องก่อน
เท่ๆได้ เอามาค้างใจ
แม่
วันนี้ไม่มีอะไร มีแต่ปิ้งมักสลี โอ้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  ปิ้งเมื่อกี้นี้อย่าไปบ่ายมัน
ฮอนเฮ้ยแม่มึง
หมอยมัน มักสลี
ทุกคนดู นี่ดำ ดำเนี่ย
โอ้ยเป็นข่าวแล้วเดี๋ยวนี้
แต่แซ่บแท้ คนดูมันกำลังเริ่มจะสุกแล้วหรือเปล่าไม่รู้ พอมันเริ่มจะสุกแล้วมันจะเป็นแบบนี้มันจะเป็นด่างๆแบบนี้ ทุกคนดู บักสลีไม่เต็มบาท ทุกคนดูบักสลีไม่เต็มบาท เหมือนกับปูนาเลยไม่เต็มบาท <laughs> นี่ดู มันเป็นแบบ ตุ้ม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 อะ แม่นี่ปูเยอะมาปีงแม่แม่บอกปีงเลย ทุกคนดูมันน่ากินจะตายเนาะมันตุ่มตุ่มอยู่ทุกคนทุกคนทุกคนรู้ไหมเวลาที่แบบว่าแม่เรียกคนดูอ่ะแกจะเรียกว่าท่านผู้ชม <laughs> นี่เอาให้ท่านผู้ชมเบิ้งเอาให้ท่านผู้ชมเบิ้งแม่ลองมาดู
ท่านผู้ชมเบอร์ ปิ้งมัชลีหนาวหนาว
ณเวลานี้ตอนนี้หนึ่งทุ่มสามสิบแปดนาทีนะคะทุกคนเราไม่รู้นะคะว่าเราจะได้กินตอนไหน <laughs> แต่ว่าตอนเนี้ยมันเริ่มสุกแล้วนะทุกคนดู นี่น้องเริ่มสุกแล้วเด้อจ้าจะได้กินแล้ว
ใกล้แล้วใกล้แล้ว ใกล้จะได้กินแล้ว
ทุกคนดู
หอมหอม
ไอ้หาวฟ้ามันก็รอกิน หาวฟ้าก็มานอนรอกินด้วยนะจ๊ะโอเคไปก่อนนะคะเดี๋ยวรอดูเวลาน้องสุกอีกรอบหนึ่งนะครับ ในที่สุดเวลาที่เรารอคอยก็มาถึงแล้วค่ะทุกคน สุกแล้วหนึ่งหน่วย มาดูนี่มาทอน นี่ทุกคน สุกแล้วพร้อมกิน ใครเคยกินหมักสลีปิ้งคอมเมนต์มา ใครที่ยังไม่เคยกินเดี๋ยวส่งไปให้กิน <laughs> เพื่อจะส่งไปถึงก็มดก็คงจะกินหมดก่อนนะคะทุกคนอู้แต่มันยังร้อนอยู่เลยอ่ะ มันมีหมดทุกคนหมดดำ <laughs> สุก บักสลีสุกนะคะทุกคน อืมอร่อยหวานมาก
มันสลีสดๆมันหวาน
ใช่ หวานแล้วก็อร่อยกรอบด้วย เอามาจากสวนแบบสดๆเลยนะคะ
มาเด้อมากินหมักสลี
ฉันไม่ค่อยปิ้งเลยเนี่ยปุ่นนะ
หวาน
บอกว่าคำเดียวว่าอร่อยหวานมันมาก กรอบด้วยนะคะทุกคน โอเคค่ะทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ปูด้วยนะคะไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ อยากให้ปูกับแม่ทำรายการอะไรอีกก็คอมเมนต์มากันได้เลยนะคะทุกคนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย